บางคำถาม เราถามซ้ำกับตัวเองมาหลายปี แต่ไม่เคยได้คำตอบที่พาใจนิ่งลงเลย เรามาจากไหน ชีวิตนี้มีเพื่ออะไร ทำไมต้องเจ็บ ต้องทุกข์ ต้องผิดหวังซ้ำๆ บางคำถามเราถามตอนเหนื่อย บางคำถามเราถามตอนหมดหวัง และบางคำถามเราไม่กล้าพูดออกมาดังๆ เพราะกลัวว่าคำตอบที่ได้จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่พระพุทธเจ้ากลับไม่หลีกเลี่ยงคำถามพวกนี้ ท่านไม่ได้ตอบทุกคำถาม แต่ท่านรู้ว่าคำถามไหนควรตอบ และคำถามไหนควรวาง พระองค์ไม่ได้ให้คำตอบแบบนักปราชญ์ แต่ให้คำชี้ทางที่เปลี่ยนวิธีมองของใจ คำตอบที่ไม่ได้ทำให้คุณฉลาดขึ้นทันที แต่ทำให้ใจคุณเบาขึ้นในทุกวัน และวันนี้เราจะเดินผ่านคำถามพวกนั้นอีกครั้ง แต่จะฟังคำตอบแบบใหม่ แบบที่อาจเปลี่ยนใจที่เคยถาม ให้กลายเป็นใจที่ฟังเป็น เราอาจไม่รู้ว่าหลายคำถามที่เราครุ่นคิด มันไม่ได้ทำให้ทุกข์หาย แต่มันผูกเราไว้กับคำถามนั้นลึกขึ้นเรื่อยๆ คำถามบางอย่างดูฉลาด ดูลึก แต่ถ้ามันไม่พาเราไปไหน เราควรถามต่อหรือวางลงดี คำถามที่พระพุทธเจ้าตอบไว้ในพระไตรปิฎกหลายคำ ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ซ่อนปรัชญา แต่มันคือการพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างเงียบงาม ท่านไม่ได้ตอบเพื่อให้เราเก่งขึ้น แต่ตอบเพื่อให้เราทุกข์น้อยลง และในคลิปนี้เราจะหยิบคำถามบางข้อที่มนุษย์เคยถามกันมาตลอดหลายพันปี บางคำถามที่คุณอาจเคยถามในใจเมื่อคืนที่ผ่านมา และคำตอบจากพระพุทธเจ้า อาจไม่ได้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่อาจเป็นประโยคเรียบง่ายที่ทำให้คุณหยุดถามแล้วเริ่มฟังใจตัวเองแทน ถ้าคุณพร้อม เราจะฟังคำตอบเหล่านั้นด้วยใจเบาๆไปด้วยกัน เคยไหม ถามคำถามเดิมซ้ำๆกับตัวเอง แต่กลับรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น แทนที่จะเข้าใจมากขึ้น หลายคำถามในใจเราไม่ได้นำพาไปสู่คำตอบ แต่นำพาไปสู่ความฟุ้ง ความรู้สึกว่าเรายังขาดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ คนจำนวนมาก ถามว่าเรามาจากไหน ไม่ใช่เพราะอยากรู้ที่มา แต่เพราะลึกๆเราหวังว่า การรู้ที่มาจะช่วยให้ชีวิตนี้มีความหมาย แต่เมื่อคำตอบไม่มาถึง เราก็เริ่มกลัว เริ่มรู้สึกว่าบางอย่างขาดหาย เหมือนเดินหลงในที่ที่ไม่มีแผนที่ และนั่นคือจุดที่ทุกข์เริ่มทำงาน หรือบางที ใจเราก็หลุดไปไกลกว่านั้น เราถามว่าหลังตายแล้วจะไปไหน แต่ลึกๆแล้ว เรากลัวการไม่มีอยู่ กลัวการถูกลืม กลัวว่าทุกอย่างจะจบลงแบบไร้ค่า พอไม่มีใครบอกเราได้ชัดเจน ใจเราก็วนไปมาระหว่างความกลัวกับความอยากควบคุมอนาคตที่ไม่แน่นอน และยิ่งอยากควบคุมก็ยิ่งทุกข์ หรือในวันที่เราถูกกระทำ วันที่เราเห็นคนเลวรวยขึ้น เราอาจถามว่าทำไมคนดีจึงลำบาก คำถามนี้ดูเหมือนจะสะท้อนความเป็นธรรม แต่ลึกกว่านั้นมันสะท้อนใจที่ยังเทียบตัวเองกับโลก พอเปรียบเทียบ เราก็รู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม ใจจึงยิ่งแข็ง ยิ่งตึง ยิ่งเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว คำถามพวกนี้ไม่ผิด แค่ใจเราอาจหวังคำตอบในรูปแบบที่ไม่มีอยู่จริง เพราะคำถามบางข้ออาจไม่ต้องการคำตอบ แต่อาจต้องการใจที่วางได้ บางครั้งเราเหนื่อยไม่ใช่เพราะงาน แต่เพราะคำถามเงียบๆที่ยังอยู่ในใจเสมอ และการรู้ว่าคำถามบางข้อควรวาง นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของคำตอบที่แท้จริงก็ได้ พระพุทธเจ้า ไม่เคยห้ามใครตั้งคำถาม แต่ท่านสอนให้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคำถามควรถูกถาม มีคำถามที่พาใจหลง และคำถามที่พาใจกลับบ้าน ท่านจึงไม่ตอบเพื่อให้เราฉลาดขึ้น แต่ตอบเพื่อให้ใจเราวางลง คำถามแรก ชีวิตเรามาจากไหน ในอัคคันธสูตร พระพุทธเจ้าชี้ว่า สิ่งเหล่านี้แม้รู้ก็ไม่ทำให้พ้นทุกข์ เพราะเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่การไล่หาที่มา แต่คือการรู้จักสิ่งที่กำลังเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านสอนว่า เราถูกไฟเผาอยู่ แต่กลับมัวหาที่มาของไฟ แทนที่จะหาทางดับมัน และนั่นคือการพาใจกลับมาที่ความจริงที่กำลังเป็น แทนที่จะติดกับเรื่องที่เคยเป็น คำถามที่สอง หลังตายแล้วเราไปไหน มีหลายครั้งที่พระพุทธเจ้าถูกถามเรื่องชีวิตหลังความตาย แต่ท่านกลับนิ่ง เพราะท่านรู้ว่าคำตอบที่คนถามอยากได้ กับคำตอบที่ช่วยให้หลุดพ้นจากทุกข์นั้นไม่เหมือนกัน ในมัชฌิมนิกาย พระองค์ตรัสว่า แม้รู้ว่าตายแล้วไปไหน ก็ไม่ทำให้พ้นทุกข์ ท่านสอนว่า ให้ดูสิว่าปัจจุบันนี้ใจเธอกำลังเป็นอย่างไร ถ้ายังร้อนอยู่ ต่อให้รู้อนาคตก็ไม่ได้คลายทุกข์เลย นั่นคือจุดที่พระพุทธศาสนาแตกต่าง ไม่ใช่ศาสนาที่ให้คำตอบแบบแน่ชัด แต่เป็นทางเดินที่ให้ใจวางลงได้ แม้ไม่มีคำตอบ คำถามสุดท้าย ทำไมคนดีจึงลำบาก คำถามนี้พระองค์ไม่ปฏิเสธ แต่ชี้ให้เห็นว่า กรรมคือระบบซับซ้อนที่ไม่ได้ตอบสนองตามใจเราทันที บางคนทำดีแต่ผลยังไม่ถึง บางคนทำชั่วแต่กำลังเสวยผลเก่าที่เคยทำดีไว้ พระพุทธเจ้าสอนให้ดูเหตุที่เรากำลังทำ ไม่ใช่ผลของคนอื่น ถ้าเธอหว่านเมล็ดถูกแล้ว ผลจะตามมาแม้ไม่ทันใจ เมื่อเราฟังคำตอบเหล่านี้ ใจอาจยังไม่คลายทันที แต่สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนผ่านคำตอบคือ เปลี่ยนวิธีฟัง ใจจะเปลี่ยนเอง และนั่นคือการตอบที่พาเรากลับสู่ตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งคำตอบภายนอกเลย แล้วตอนนี้ ใจคุณยังอยากถามคำถามเดิมอยู่ไหม หรือบางที คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าคำตอบจริงๆ ไม่เคยอยู่ไกลจากหัวใจเลย ลองเงียบ แล้วสังเกตสิคำถามที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ มันยังเหมือนเดิมไหม ยังเป็นคำถามที่พาใจหนัก หรือกลายเป็นคำถามที่ใจอยากเข้าใจมากกว่าอยากเอาชนะ บางครั้งเราไม่ได้ต้องการคำตอบเพื่อคลี่คลาย แต่ต้องการเพียงใครสักคนเข้าใจว่าเรากำลังถามจากที่ไหนในใจ และพระพุทธเจ้าคือผู้ที่เห็นชัดว่า หลายคำถามไม่ได้เกิดจากปัญญา แต่เกิดจากความกลัวที่ยังไม่ถูกเข้าใจ คุณอาจเคยถามว่า หลังตายแล้วเป็นอย่างไร แต่ลึกๆแล้ว คุณแค่อยากแน่ใจว่า ชีวิตที่คุณกำลังใช้มีความหมาย คุณอาจเคยถามว่า คนดีทำไมลำบาก แต่จริงๆแล้ว คุณแค่เหนื่อย เหนื่อยจากการดีโดยไม่มีใครเห็น และบางที คุณไม่ได้อยากได้คำตอบ แต่แค่หยุดถามได้สักที ลองฟังเงียบๆดู ไม่ใช่ฟังฉัน แต่ฟังตัวเอง ลองฟังตอนที่ไม่มีคำตอบ ลองอยู่กับคำถามโดยไม่ต้องรีบหาทางออก คุณอาจจะพบว่า เมื่อคำถามวางลง ใจจะเบาขึ้น และบางที แค่ใจเบาก็คือคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว บางทีคำถามที่ติดอยู่ในใจเรามานาน ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบให้ได้เสมอไป แค่เราหยุดดิ้น หยุดพยายามจะควบคุมทุกอย่าง ใจก็อาจวางลงได้เอง พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามความอยากรู้ แต่ท่านชวนเราถามใหม่ว่า สิ่งที่เรากำลังรู้ทำให้เราทุกข์น้อยลงไหม เพราะในท้ายที่สุด เราไม่ได้ต้องการคำตอบ เราต้องการความสบายใจ บางคำถามอาจยังไม่มีคำตอบ และบางคำถามไม่เคยต้องการคำตอบเลย แต่ต้องการแค่การฟังที่ลึกพอ การฟังที่ไม่มีเสียง การฟังที่ใจเรากล้าอยู่กับความว่าง พระองค์สอนว่า เมื่อใดที่ใจสงบ เมื่อนั้นคำตอบจะเผยตัวออกมาเอง ในแบบที่ไม่ต้องใช้คำพูด และบางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจคือการวาง วางคำถาม วางการเปรียบเทียบ วางความพยายามจะเข้าใจทุกอย่างในทันที ถ้าคุณยังมีคำถามอยู่ ไม่เป็นไรเลย ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่บีบคั้นตัวเอง ให้คำถามนั้นค่อยๆละลาย เหมือนหมอกยามเช้าที่ไม่ต้องไล่ แต่เมื่อแสงเข้ามา มันก็หายไปเอง ขอให้ใจคุณเบาลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะได้คำตอบ แต่เพราะคุณกำลังฟังใจตัวเองลึกขึ้นทุกที และบางที เมื่อใจสงบ คำถามทั้งหลายจะเงียบไปเอง เหมือนต้นไม้ที่ไม่ต้องรู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ แต่ก็เติบโตได้เพียงแค่หยั่งรากลึกพอ